สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะสอนบทที่สองนะคะ เกี่ยวกับการนับเพิ่มนับลดนะคะ นักเรียนคะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่สิบเจ็ดนะคะนักเรียนคะ นับเพิ่มนับลดนะคะ การนับเพิ่มคือการนับจำนวนเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน โดยเริ่มต้นจากจำนวนที่กำหนดให้นะคะ และบวกเข้ากับจำนวนที่นับเพิ่มนะคะ เช่น นับเพิ่มทีละหนึ่งคือการบวกจำนวนเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งหรือการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง อย่างเช่นนะคะ สองบวกหนึ่งจะได้สามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ อ่า อันนี้คือการนับเพิ่มทีละหนึ่งนะคะ การบวกจำนวนเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ นับเพิ่มทีละสองก็คือการบวกจำนวนเพิ่มขึ้นครั้งละสองหรือการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสอง อย่างเช่นนะคะ ห้าบวกสอง ได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้านะคะ อ่า อันนี้คือการนับ อ่า เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ การนับเพิ่มทีละหนึ่ง และเติมตัวเลขลงในช่องว่างนักเรียนคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่สิบแปดเลยนะคะ อ่า ในข้อที่หนึ่ง ปิติเอานกแก้วใส่กรงนะคะ ตัวละหนึ่งตัวนะคะ จะเป็นนกแก้วทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อ่า นักเรียนคะดูนะ อ่า นกแก้วกรงที่หนึ่งนะคะ นับไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จะได้นกหกตัวนะคะ แล้วก็เราก็เอาตัวเลขไปเติมข้างบนเลยนะคะ นี่ หกตัวนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ มานีเลี้ยงปลาไว้นะคะ อ่างละหนึ่งตัว มานีเลี้ยงปลาไว้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ นักเรียนขาดูนะอ่าช่วยกันนับนะคะ เติมเลขลงไปเลยนะคะหนึ่งเติมให้แล้วนะคะ ต่อไป ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ มีทั้งหมดสิบตัวนะคะ แล้วก็เอาเลขสิบไปเติมในช่องว่างแบบนี้นะคะอ่าทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะ แม่จัดแก้วน้ำใส่ถาดละหนึ่งใบนะคะ จะใช้แก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบนะคะ ให้นักเรียนนับเพิ่มทีละหนึ่งเลยนะคะ นับไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไล่ไปจนถึงอ่าสิบห้าใบ ใช่ไหมคะอ่าถ้าได้สิบห้าเราก็เติมไปในช่องว่างเลยนะคะ แม่จัดแก้วน้ำใส่ถาดละหนึ่งใบ จะใช้แก้วน้ำทั้งหมดสิบห้าใบนะคะอ่าต่อไปข้อที่สี่ คุณป้านำท็อฟฟี่นะคะ ใส่ถุงละหนึ่งเม็ดนะคะ รวมเป็นท็อฟฟี่ทั้งหมดกี่เม็ดอ่านักเรียนนับเองเลยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเลยนะคะ แล้วได้ท็อฟฟี่ทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ เอาคำตอบไปเติมในช่องว่างนะคะ นักเรียนคะอ่าต่อไปดูข้อที่ห้านะคะ ลุงบุญเก็บส้มใส่ตะกร้าละหนึ่งผลนะคะ รวมเป็นส้มทั้งหมดกี่ผล นักเรียนก็นับเพิ่มทีละหนึ่งเลยนะคะ ไล่จากเลขหนึ่งไปเลยนะคะ ไล่ไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไล่ไปเลยนะคะ แล้วไปดูผลสุดท้ายตะกร้าใบสุดท้ายได้ตรงกับเลขอะไรนะคะ แล้วก็เอาเลขนั้นไปเติมในช่องว่างนะคะอ่าให้นักเรียนทำถึงข้อที่ห้านะคะ นักเรียนคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคลิปมานะคะ ถ่ายถ่ายรูปมาส่งในวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ